มีอาการครั้งแรกเลยก็คือพี่อ้อหยิบของแล้วผิดท่าและอาการของพี่อ้อเนี่ยคือปวดที่แขนข้างขวา พอปวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยพี่อ้อปวดมาถึงต้นคอเลย อ้ออมรรัตน์รวยบัณฑิตนะคะอายุ53ปีค่ะ ปวดมานานมากแล้วก็ไปทำอย่างเงี้ยหลายๆครั้งเหมือนมือเราเริ่มขยับไม่ค่อยได้มันจับอะไรแล้วมันเหมือนไม่รู้สึกอะไปหาหมอนวดไปหาหมอคุณหมอก็จะให้ทำกายภาพอย่างเดียวพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากนวดแล้วเพราะนวดกลับมาเนี่ยมันจะช้ำมันจะระบมหมดเลย ต้นคอที่พี่เป็นอ่ะพี่ดีขึ้นเริ่มหายชาแล้วเส้นที่พี่เคยปวดนะคะพี่ก็เริ่มขยับแขนขึ้นได้ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยคุณสามารถที่จะรักษาและดูแลได้ก่อนเลยแต่ถ้าสุขภาพดีอยู่แล้วมันจะเป็นการบำรุงร่างกายเราให้ร่างกายเราอ่ะมีสุขภาพที่สดชื่นแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น confirm เลยนะคะจากตัวเองที่ใช้จริงอะค่ะ